สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาพร้อมโปรโมชั่นดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราพามาชมกับ Mazda นะคะ Mazda BT ห้าสิบ รุ่นนี้แคปเปิดได้นะคะ เป็นรถปี ศูนย์แปด ค่ะ กระบะราคาถูกและสามารถจัดไฟแนนซ์กันได้นะคะ ทุกท่านผ่อนสบายๆด้วยนะคะ เพียงเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไปใช้งานประกอบอาชีพกันได้เลย เดินทางใกล้เดินทางไกลนะคะ ไปกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ วางเงินดาวน์ สองหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนชำระเดือนละ สามพัน กว่าบาท จำนวน เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ไม่ว่าท่านจะสนใจในเงื่อนไขของเงินสดเงินผ่อนนะคะ ก็สามารถสอบถามกันได้ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงกับผู้ขายค่ะ Mazda BT ห้าสิบ เครื่องยนต์ สองจุดห้า V เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถกระบะมือสองปี ศูนย์แปด ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สวยๆ พร้อมซิ่งนะคะ วิ่งได้สบายใช้งานได้ปกติขับขี่ได้ดีค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเราใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิป รายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองก็ขอแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ